สวัสดีค่ะ ท่านผู้ชมค่ะ สาวสวยค่ะ มาเบิ่งค่ะ โอ้ย นี่อยู่กลางป่านะ อยู่กลางป่าเงียบๆ คนเดียวเลยนะคะ ท่านผู้ชมค่ะ นะคะ ข้างหลังมีศาลเจ้าปู่อยู่นะคะ นะ ท่านคุ้มครองรักษาเนาะ ท่านมาทักลูกทักหลานนะคะ เมื่อตะกี้ให้ลูกหลานทำมาหากินเจริญรุ่งเรืองนะคะ ตามพื้นที่ที่สำคัญก็จะมีการสร้างนะคะ ศาลเอาไว้นะคะ ในป่านะ เพราะเป็นเจ้าที่เจ้าฐานนะคะเนาะ เรามาก็ต้องให้ความสักการะบูชาท่านนะคะ ให้ความนอบน้อมท่านนะคะ โอเค เสร็จแล้วเราก็ไปนะ นี่เห็นไหมคะท่านผู้ชม เห็นไหม โอ้โห นะคะ นี่ แบบเนี้ยชอบนะคะ ท่านผู้ชมเห็นไหม โอ้ย เต็มเลย นะ โอ้ นี่ ต้นเล็กๆ นี่ก็เกิดเต็มเลยนะ แถวเนี้ย นิดเดียวอะนะ พื้นที่นิดเดียวอะ เกิดเต็ม เต็มเลยนะฮะ เห็นไหม ว้าว เฮ้ย เจ้าปู่คะ ขอใหญ่ๆ หน่อย <laughs> เต็มเลยค่ะเจ้าปู่ แต่ขอลูกใหญ่ๆ หน่อยเด้อ ต้นใหญ่ๆ หน่อย เจ้าปู่ เฮ้ย นู่นเต็มเลย เห็นไหม เกิดเขาก็ไม่ได้หายากนะ เข้ามาในป่าเนี่ย โห ได้หมดเลย ได้หมดถ้าสดชื่นนะ โอ้ย แฮปปี้ ท่านผู้ชมมีความสุขจัง เนี่ยเขาจะอยู่ทางน้ำแบบนี้ค่ะ ท่านผู้ชมคะ เนี่ยเขาจะอยู่ทางน้ำแบบเนี้ย เนี่ยเห็นไหม เขาจะอยู่เป็นทางน้ำนะคะ จะมีหน่อต้นไม้ใบไม้แบบมันไหลเนาะ ไหลตามน้ำนะคะ มันก็จะเกิดเป็นระบบนิเวศ ระบบนิเวศทางธรรมชาติเขานะ ก็จะเกิดเต็มอยู่เนี่ย มีไหม โอ้ โอ้ เห็นไหมคะ เต็มเลย เต็มเลย มีคนต่างประเทศอัฟกานิสถาน yasothara เธอไปทำอะไร เธอไปทำอะไรในป่า เธอไปหาอะไร มันเป็นใบอะไรเหรอ ฉันบอกว่ามันเป็นอาหาร มันเป็นอาหารที่อร่อยมาก เป็นอาหารป่า เธอรู้ไหม โอ้ Amazing นะคะ เขาก็บอกว่า เออ Amazing เขาก็ไม่เคยเห็น ไม่เคยเห็น ไม่เคยอะไรเนาะ โอเค ว้าว นี่ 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 ใบสวยๆ นะคะท่านผู้ชม โอ้ย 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 ตายแล้ว อยู่ชนราก โอเค ไป ก็หาไปเรื่อยๆ นะ หาไปเรื่อยๆ แล้วก็เจอ เจอ เจอ เจอนะ นี่ อย่างเงี้ย ผัดอร่อย ใบเล็กๆ เนี่ยผัดอร่อยนะคะ กินก็อร่อยด้วย ยายๆ บอกว่า ใบเล็กๆ น่ะหนูกินอร่อยนะ ไป ว้าว โอ้ย ซุ่มหาของป่าเมีย ดูหญิงแต่งตัว ดูเธอแต่งตัวมาหาของป่า